ลาเต้ ไปพาไปเที่ยว มามาขึ้นรถเร็ว
เอามาไปสี่บาท
มาลาเต้ ลาเต้
เอาเกินลาเต้เที่ยวลาเต้เที่ยวลูกเร็วมา
ลาเต้มาเออ มาขึ้นนะ
นั่งลง่
นั นลาเต้จะไปเที่ยวแล้ว
ลาเต้นั่งลง นี่ไงด้วย
ลาเต้ ไม่มีคนขับไปลาเต้
เจอในเรื่องของ
<laughs> ลาเต้ ไม่มีคนขับรถเลย ลาเต้อยากไปเที่ยวลาเต้อยากขี่รถ อ่า ไม่มีคนขับ
ลาเต้ ลาเต้เอ้
ลาเต้ไม่มีคนขับไปลงมาก่อนแล้ว
ย
ตอนนี้ลาเต้จะไปเที่ยวแล
ลาเต้จะไป้เที่ยวแล้วลาเต้เห่าก็ต้องมัดลาเต้ไว้ก่อน
ว
ลาเต้
คันบ่มัดมันโดดรถบ่
มันจะโดดรถให้เขา แต่มันกัดว่าเป็นหรอกแต่มันโดดรถให้เขา
โอ้ ขยับไปลาเต้ขยับไป
อะไร
ธรรมดามันนี่
ไป ลาเต้ไปแล้ว
เต้ไปเที่ยวแล้ว
ลาเต้นั่งให้ดี ลาเต้ขี่รถซิ่งไอ้ลาเต้ขี่รถซิ่งไปแล้วไปแล้ว หูมันเป็นอย่างหลัก
อากาศกันไปเศร้าเนี่ย
อ๋อ
อากาศก็ไม้ตีไปเศร้า
ลาเต้ไปเที่ยวแล้วนะครับ นาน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 
อ่า
อ๋อเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
อ่า
เจ้าถิ่น นะโอ้ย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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ เน่เน่เน่เจ้าที่นี่
ลาเต้ไม่ยอมนะตัวนี้โอ้โห ตัวใหญ่โอ้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ของ
ลาเต้ไม่เอาหรอกลาเต้ไม่เอาหรอก ลงแล้วลักลัก มันสิลง
ลาเต้
ลาเต้
เอ๊ะ
โอ้โหดมาก ไม่เอาหรอกไม่เอา
ลาเต้นั่งลง
โอ้ลาเต้ ลงไปมันจะกัด ไม่เอาไม่เอาลาเต้
อยากอยากลงมา เดี๋ยวไม่ให้ลงคอยก่อน
อ๋อ เจอเจ้าถิ่นเจอเจ้า
คอยก่อนเดี๋ยวไม่ให้ลง ได้ไหม
ลาเต้ ไม่เอา ไม่เอาลาเต้
โอ้
โอ้โห โอ้ย
แลนเดี๋ยวแลน
โอ้ยเหยียบตีน
ไปวิ่ง
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหไปแล้วลาเต้ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหวิ่งอย่างไว แล่นไปยังไง
แฟนเป็นสามสามมันจากแฟนเนาะ ลาเต้ลาเต้งูลูกงูเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหวิ่งอย่างไวเลยลาเต้
กลับขาพี่ลูกกลับขากลับกลับ
โอ้ โอ้โหเบรกกระทันหัน
เร็ว
โอ้โห วิ่งไวมาก ลาเต้วิ่งอย่างไว โอ้โห มักแลนนะหมานะ
อยากแลน
อ๋อลาเต้ลาเต้
เร็วเต้เร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อย ลาเต้เร็วกว่านั้นอีก เร็ว
<laughs> โอ้ ขาไม่ติดดินเลยนะวิ่ง
ของมันแข็ง
ลาเต้เหนื่อย
เหนื่อยมากกระโปรงมากเลยอีตัว
ไป ไป ลงโคลนที่ไหนไอ้ลาเต้
นอนเล่นเป็นลุงยังว่ากลับบ้านเนี่ยเขาบิดเบิ่งปันปลูกดี
ผู้ใดสิปลูกให้
มันจะดีว่าปันหมูความตีรถออกมามาปลูก
เอารถปลูกป่ะ
เนี่ย คันว่าขีดข้องไม่ได้สูบน้ำแต่เฮ็ดยากไหมได้เห็นรถขีดข้องบ่ขีดข้องเสียไม่ฉีดยาได้นี่
ไปแล้วลาเต้
ฉีดหมู่บ้านก่อนจะเป็นเรียนตายหมดเลยยัง
ข้าวโพดอันเดียวกันกับย่าแหนปลูกปีนั้นบลัก
เนี่ย พูดหวาน
อ๋อปลูกข้าวโพดรถไถมาแล้ว ลาเต้ก็เล่น วันนี้พาลาเต้มาเที่ยว สวนนา นาสวน <laughs> จะเป็นนาก็ไม่นาจะเป็นสวนก็ไม่สวน ปลูก ข้าวโพด ลำไย
เนี่ยปุย
ลาเต้อยากกลับบ้าน
รักปุยไปประมาณรักปุยไปประมาณสอบไปหนีมาหาเค้นทวงเสืออยู่
ไหนกับโคตร
สอบยังสอบยังอยู่ เดี๋ยวก็พูด ฮะ
มันเบิ่งในมันดู
ได้มันได้บ่มันก็เดี๋ยวแกเบิ่งให้อยู่ แกเบิ่งเลย
เอาใช้รถปลูกข้าวโพด จะปลูกข้าวโพดแล้ว ปลูกข้าวโพด
เอาเอาห้างเขาสิพ่อ
ข้าวโพด
นี่ว่าจะมาปลูกที่หลังบ้านมันนี่มันบกแห้งเลยบ่
อันนี้ปลูกโตแล้ว อันนี้จะปลูกใหม่
เออ
ลาเต้เหนื่อยลาเต้นอน
เอาผ่านไปให้มาส่งผ่านเนี่ย
ลาเต้นอนเลยลาเต้นอน เมื่อไรอิแมะจะพากลับบ้านนะสิ ลาเต้อยากกลับบ้านแล้ว เมื่อนตาเมาเมา อ๋อ ตอนนี้จะปลูกข้าวโพดแล้ว ไปแล้วปลูกแล้วนะครับ ปลูกเป็น ร่อง ปลูกเป็นร่อง
เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วเต้
เอารถออกปะ เอา รถไถ โอเค ถอยมาปัก น่า อีกเที่ยวหนึ่ง ไปแล้วกลับมา วิ่งไป
ไปกลับมาเสียบซ้ำ
เราได้อยากกลับบ้านแล้ว นั่งรออีแมะละ
คิดว่ามันดูพ่อมันเรียนหลายนะก็เลยว่า นี่นี่
เนี่ยกินมัน
ฮะมันไม่ได้อีก
กี้มันเต็มโถเพียงมันก็ลงเอาผีเนาะ อันนี้เกี่ยวหัว
โมเมน อันไม่ได้อีกหลายบ่สู
ฮะ
ได้อีกหลายได้อยู่ดิ
หลายหลาย แต่ไร่หนึ่งเขาให้ หนึ่งจุดห้าถึงสองกิโลต่อไร่
มันว่า
นี่เจ้าจะถุง
สองถุง
เตะ
อยากกลับบ้าน
ปุ้ยปุ้ยหมดวะ
นั่งรอละ
ฮะ
แต่
เหยียบ ยำบ้านเลยยำบ้านได้
โอ้ยเรื่องบักหลายนี่ก็ได้ บ่ดี
อยากกลับบ้านลาเต้อยากกลับบ้าน ขึ้นรถนั่งตากแดดรอ
น้ำใส่ขึ้นเลยอันนี้ไม่แห้ง
ขึ้นรถลาเต้ขึ้นรถแล้วขึ้นรถ
ไป ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นรถขึ้นรถนานขึ้นไป
ขึ้นดีๆนั่งลงนั่งลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย รถ
ไปไปวิ่งวิ่ง
มันดีใจหรือว่าเป็นอะไรมันจะได้กลับบ้าน
ดีใจได้กลับบ้าน เร็ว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 
ลาเต้ขี่รถแล้วโอ้ยลาเต้ดีใจได้กลับบ้าน
ผู้หญิงผู้ปีเป็นนาย
ไม่ยอมขึ้นรถเลยเนี่ย
ไปลาเต้ไป เร็วหน่อยเร็วหน่อย
ขึ้นรถแล้วเดี๋ยวต้องผ่านบ้านเจ้าถิ่น ไม่ได้จะลงไป ฟัดกับเจ้าถิ่นอีก
เต้นั่งลง นั่งก่อนลูกนั่งก่อนแล้ว
นั่งลงให้ดีเดี๋ยวตกรถ
นั่งลง เต้นั่งลงนั่นไม่ได้ไม่รู้เรื่องแล้ว เต้ไม่รู้เรื่องเลย
นั่งให้ดีลาเต้ เดี๋ยวหัวทิ่ม หัวทิ่มนั่นเฮ้ย เดี๋ยวนี้ลาเต้ขี่รถ เจ้าถิ่นไปไหนแล้วเจ้าถิ่นไม่กล้าออกมาเลย
สาม
โน่นเจ้าถิ่นมาแล้วอู้เจ้าถิ่น อ่าเจอเจ้าถิ่นแล้วดูสิเนี่ย
น้องเจ๋
โน่นเจ้าถิ่นยืนอยู่นู่นไกลๆนะ อืม ลาเต้จะทำไง อ๋อนี่เจ้าถิ่นตัวเล็กไม่เป็นไร เจ้าถิ่นขาใหญ่อยู่ไหนอ่ะ
จอดไว้ไปฝั่งข้างนะ
ว่านี่เจ้าถิ่น โอ้เจ้าถิ่นลาเต้ไม่เอาหรอก นี่เจ้าถิ่นโอ้ไม่กล้าเจ้าถิ่น เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ออกมาแล้วเจ้าถิ่นมาแล้ว
ไม่ได้
เตะเตะเตะ เตะเตะเตะ เตะ เตะ เตะเตะ
พอแล้วเต้นั่งลง
โอ้
นั่งดีๆ
เจ้าถิ่นเกือบไม่ผ่านน่ะ โอ้โหผจญภัยน่าดูเลยลาเต้น่ะ ฮะ ผจญภัยน่าดูเลยอ่ะ ถึงบ้านแล้วนี่เนี่ย ถึงบ้านแล้ว โอเคเข้าเขตอิทธิพลของลาเต้แล้ว แถวนี้ลาเต้ ควบคุมได้ แถวนี้ลาโอ้ยังมีลาเต้ลาเต้ <laughs> โอ้ จะโดดใส่เขาหยุดเรื่อยอ่ะ ตัวเองอยู่บนรถนะ โอ้ ถึงบ้านแล้ว ลาเต้ถึงบ้านอย่างปลอดภัย รถ ถึงบ้านอย่างปลอดภัย โอเค เออ ถึงบ้านแล้วไป ปล่อยลาเต้ได้ ไป
กินน้ำไป
ถึงบ้านถึงบ้านเอ้ยลาเต้เหนื่อยมาก